สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง Boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description ด้านล่างนะครับหรือจะแอดไลน์มาได้ที่ Boopaya ห้าเก้า ก็ได้เช่นกันนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมกันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงของเดือนกรกฎาคมกันก่อนเลยนะครับก็จะเป็นดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับก็เดือนนี้จะมีการย้ายดวงดาวเยอะมากเลยนะครับก็พยายามทำความเข้าใจตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เอ่อชาวตุลนะครับลัคนาตุลจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้จะมีดาวศุกร์ก็คือดาวเลขหกนะครับเป็นดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าชาวตุลลัคนาตุลจะได้รับความนิยมชมชอบมากขึ้นมีโอกาสในเรื่องของสิ่งดีๆกับชีวิตมากขึ้นได้รับโอกาสสิ่งดีๆมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นเล็งกับดาวเสาร์ดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณนั้นเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูตามโบราณอาจารย์เขาบอกไว้เพราะว่าดาวศุกร์คือดาวแห่งความสุขนิยมดาวเสาร์คือดาวแห่งความทุกข์เมื่อโคจรประจันหน้ากันแบบนี้เขาเรียกว่ามุมประหัตประหารกันเป็นลักษณะของการที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหานะครับหรือมีในเรื่องของการขัดในเรื่องของเพื่อนขัดเรื่องรักขัดเรื่องเงินขัดเรื่องผลประโยชน์ต่างๆต้องระมัดระวังมากๆและอยู่ในตำแหน่งกลางฟ้ามันหมายถึงลักษณะของการที่ทุกคนจะจดจ้องมาที่ตัวคุณเอง การที่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคคือหมายถึงคุณจะได้รับในเรื่องของการมีเสน่ห์เมตตาทำให้คนนิยมชมชอบเอ็นดูกับตัวคุณมากขึ้นมีความโดดเด่นมากขึ้นแต่ความโดดเด่นนั้นน่ะมันนำมาซึ่งปัญหานะครับหรือความทุกข์ได้เพราะดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันเป็นเสี้ยนศัตรูกันอย่างที่บอกมันจะต้องมีในเรื่องของคนที่มาดิสเครดิตกับตัวเรามีคนแบบ ก็สิบนินทากับตัวเรานะครับประมาณนี้เรายิ่งโดดเด่นเท่าไหร่ก็จะมีคนแบบคอยลบเราอยู่ตลอดเวลาคอยปรามาสเราอยู่ตลอดเวลาดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลนะครับก็พยายามอย่า อย่าไปซีเรียสกับกับอะไรที่มันเป็นแบบมาเขาพูดหรืออะไรที่เขาเป็นกอสซิปกับตัวเราเองมากเกินไปนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยวันที่หนึ่งถึงยี่สิบกรกฎาคมหลังจากนั้นดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นตำแหน่งที่อยู่ในเรือนลาภะดาวศุกร์นั้นจะอยู่ในเรือนลาภะก็เป็นตำแหน่งโชคลาภอีกดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลก็ยังมีออร่าที่ดีแต่ทีนี้ไม่ทีนี้ปัญหาของคนกอสซิปเนี่ยจะน้อยลงละจะสามารถที่จะมีในเรื่องของความโดดเด่นเข้ามาทำอะไรมีลาภมีผลมีเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่ดีมีณเมตตามีคนคอยเข้าหามีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้รับความนิยมชมชอบเหมือนเดิมนะครับแต่ปัญหามันจะน้อยลงนั่นเองมีความขัดแย้งกับบุคคลอื่นน้อยลงแต่ในช่วงประมาณหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยกรกฎาคมเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนในที่ทำงานมีปัญหากับคนทางบ้านเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่าอิทธิพลของชาวตุลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวเสาร์อยู่ตรงนี้มันเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมเบียนกับลัคนาของตัวคุณเองดาวเสาร์เนี่ยเบียนลัคนาทำให้คุณมีความ ซีเรียสจริงจังทุกข์ใจ แล้วก็ในเรื่องของการที่เรามีปัญหากับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งพันธุบางคนอาจจะอยากได้บ้านอาจจะอยากได้รถอยากได้ในเรื่องของอสังหาที่ดินต่างๆนะครับคุณมีโอกาสได้นะคุณมีโอกาสสร้างหลักปักฐานมีในเรื่องของความสำเร็จภายในสองปีนี้ได้แต่ว่าดาวเสาร์เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งที่เบียนลัคนายังไงคุณก็อาจจะมีความอึดอัดแหละนะหรือเราต้องไปกู้ยืมเงินซื้อบ้านซื้อรถผ่อนรถผ่อนบ้านต่างๆมันมีความทุกข์ใจเราอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรืออาจจะมีปัญหาตรงนี้บ้างแต่มีโอกาสในเรื่องของการได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดีอันนี้มันแลกมากับการที่เราต้องทุกข์ใจเรื่องนี้นิดนึงนะครับประมาณนี้แต่ความทุกข์ใจของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างที่บอกไปก็คือช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกรกฎาคมจะค่อยๆดีขึ้นนะครับมันก็อาจจะมีความอึดอัดใจบ้างแต่น้อยลงแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินสำหรับชาวตุลกันบ้างอิทธิพลชาวตุลนะครับการเงินคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามโคจรไปอยู่ในเรือนกรกฎกัมมะเป็นตำแหน่งนิจแปลว่าการเงินของชาวตุลเนี่ยอาจจะมีในลักษณะของการขาดสภาพคล่องนิดหนึ่งแต่ยังมีคู่มิตรคอยช่วยเหลือนะ คุณอาจจะทุกข์ใจมีความวิตกมีความกังวลมีความเครียดมีความเซนซิทีฟนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษเลยเพราะดาวอังคารคือดาวการเงินโคจรตกเรือน กัมมะแต่เป็นนิดมันหมายถึงว่านิดแปลว่าน้อยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับทำอะไรแล้วได้ผลประโยชน์น้อยหรือทำอะไรแล้วรู้สึกเหมือนเราขาดศักยภาพในเรื่องการเงินการเงินมันติดขัดมันดูไม่ smooth แต่คุณยังมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจาก คู่มิตรเรานะครับเพราะอังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันแปลว่าคุณยังได้รับโอกาสสิ่งดีๆกับในเรื่องของ การเงินนะครับอย่างน้อยเราก็สามารถหมุนเงินได้โอเคมากขึ้นถึงแม้เราจะทุกข์ใจจากดาวอังคารที่เล็งกับดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงเรามีเงินน้อยเราเลยทุกข์ใจเราเลยเครียดเราเลยวิตกกังวลต่างๆอะไรประมาณนี้แต่เราก็จะค่อยๆฟื้นฟูได้นะครับเพราะมีดาวคู่มิตรช่วยเหลืออยู่ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังแบบ ค่อยๆผ่านพ้นปัญหาไปได้พยายาม save เงินนิดหนึ่งหรือบริหารจัดการในเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งเดี๋ยวดาวการเงินเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นตำแหน่งลาภะและเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า ดาวยงยศนะครับดังนั้นเนี่ยการเงินของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะดาวอังคารนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะด้วยลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงในเรื่องของการเงินที่เข้ามาแบบ บางทีแล้วเมื่อก่อนน่ะนะครับตอนต้นต้นเดือนเนี่ยเราทำอะไรรู้สึกมันยากลำบากเหลือเกินกับในเรื่องของการได้มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้ก็ต้องไปเจียดออกไปไปจ่ายเงินไปมีความทุกข์กับในเรื่องของเอ่อการแบบไปแบกรับหนี้สินทางบ้านหรือการต้องเอาเงินให้กับครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่ในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะทีนี้เราจะได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆแล้วทีเนี้ยการเงินเราจะแบบมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นมีในเรื่องของการได้รับการเงินนั้นเป็นกอบเป็นกำใครค้าขายก็มีโอกาสจะเจริญเติบโตมากขึ้นมีลูกค้ามาคอยช่วยเหลือ หรือคอยแบบ support ซื้อของเรามากขึ้นขายดีมากขึ้นนั่นแหละนะครับประมาณนั้นเนาะหรือใครทำงานประจำก็มีโอกาสในเรื่องของการได้โบนัสได้อะไรดีๆเพราะลาภะแปลว่าการได้แบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องแสวงหามากเราก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอ่าการงานสำหรับชาวตุลกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลก็คือราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยจับไม่ได้เนาะเพราะดาวจันทร์เนี่ยโคจรค่อนข้างรวดเร็วมากเลยทีเดียวเราก็อาจจะต้องแบบมาดูดาวที่มามีผลกระทบต่อชาวตุลในเรื่องของการงานก็คือในช่วงแรกนะครับก็จะมีดาวศุกร์และดาว อังคารเนี่ยโคจรกุมกันอยู่ในเรือนกัมมะคือการงาน แต่ดาวอังคารเนี่ยมันไปเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมครับ จะได้รับความทุกข์ใจกับในเรื่องการงานกับคนในองค์กร คนในบริษัทนะครับ จะกดดันกับตัวเราเอง บางคนอาจจะอยากได้ความมั่นคงนะครับ หรือเราเองอาจจะกดดันตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับ กดดันทุกข์ใจเอง หรือได้รับความกดดันจากเจ้านาย ได้รับความกดดันจาก เขาเรียกว่าคนทางบ้านคนในทางครอบครัวด้วยนะครับ กดดันหลายๆอย่างในเรื่องการเงินด้วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีในลักษณะของความทุกข์ใจตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ การงานยังค่อยๆมีโอกาสฟื้นฟูไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนะครับ กับในเรื่องของการเงิน ก็จะค่อยๆโคจรเข้าสู่เรือนลาภะแล้ว มันหมายถึงลักษณะของการเงินแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวของเราจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ความมั่นคงจะค่อยๆบังเกิดกับตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือน สุภะเป็นตำแหน่งราชาโชคในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม ได้รับ กระแสสัมพันธ์จากดาวพฤหัสบดีที่เป็นตำแหน่งปุตตะที่เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ โคจรแบบ ให้แสงกับดาวอาทิตย์ในตำแหน่งคู่มิตรด้วย ดังนั้นเนี่ยช่วงต้นเนี่ยมีดาวคู่มิตรถึงสองดวงที่ช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้นะครับ ก็คืออาทิตย์พฤหัสแล้วก็อังคารกับศุกร์ นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของตัวช่วยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ มีโอกาสที่จะมีบุตรบริวารนะครับ คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะ หรือว่าใครที่มีโอกาสอยากได้บุตรก็มีโอกาสจะได้บุตรด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของบริวารจะสร้างความ สุขความบันเทิงเริงใจให้กับตัวเราเองมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยง มีโอกาสได้ในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความสุข ความหวังใหม่ที่ดีนะครับ สำหรับชาวตุลลัคนาตุลก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีและได้รับโอกาสการได้รับสนับสนุนจาก เอ่อ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นตำแหน่งลาภะด้วย ดังนั้นเนี่ยดีมากเลยในช่วงต้นนะครับ ในเรื่องการงาน แต่มันจะมามีความทุกข์ใจในเรื่องของบุคคลอื่นๆ ที่อาจจะมาดิสเครดิตกับตัวเรามองแรงกับตัวเราหรืออิจฉาริษยากับตัวเราสร้างความกดดันให้กับตัวเราในช่วงประมาณต้นเดือนด้วยเช่นกันนะครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ปะปนกันไปก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาอยู่ในที่ของตัวเองแล้วกันนะครับ เพื่อให้ลดในเรื่องของการปะทะกับบุคคลอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลกันบ้างนะครับ มีดาว ชาวราศีเมษนะครับ หรือ ดาวอังคารที่เป็นดาวคู่รักของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนราศีกรกฎเป็นตำแหน่งเน็ตอยู่ในเรือนกัมมะ หมายความว่า คู่ครองคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์กับตัวคุณ ถึงแม้คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันนะ เพราะว่าดาวคู่กับดาวประจำตัวนั้นโคจรกลุ่มกันอยู่ ดาวคู่คือเดือนดาวอังคารนะครับ เลขสาม ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลข หก โคจรกลุ่มกันเนี่ยเป็นดาวคู่มิตร แต่ดาวอังคารเป็นเน็ต แปลว่าเราอาจจะได้เจอเขาน้อยหน่อย เขาอาจจะไปไปมาๆกับตัวเราค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่าเราจะมีความทุกข์ใจเรื่องของเอ่อ ครอบครัวนะครับ แล้วก็ความทุกข์ใจกับคู่ครองคนรัก ในเรื่องของครอบครัว ความกดดันจากครอบครัวมากดดันกับตัวเราเอง อาจจะเป็นคนครอบครัวของเราหรือครอบครัวของคู่ก็ได้ ที่มากดดันกับตัวเราเอง หรือเราอาจจะมีความแบบปัญหาความทุกข์ใจกับในเรื่องของ เอ่อคู่ครองคนรักก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าดาวคู่เนี่ยไปเล็งกับดาวพันธุนั่นเอง ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของคนทางบ้านกดดันกับคู่เรา แล้วก็มากดดันกับเรา หรือคนทางบ้านของเรามากดดันกับเรา แล้วเราก็ไปกดดันกับคู่ของคนรักด้วย มันมีปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจนะครับ หรือปัญหาในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวกับในเรื่องของครอบครัวต่างๆก็เป็นไปได้ แต่ยังไม่ต้องแบบอดครวญหรือน้อยใจนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารคือดาวคู่จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งราภะ ทำให้เราเนี่ยมีในเรื่องของเสน่ห์คู่ครองคนรักเนี่ยจะค่อยๆกลับมาได้รับการ support ช่วยเหลือดีมากขึ้น มีโอกาสมีเสน่ห์เมตตาจะมีคนเข้าหา ใครที่ไม่มีคู่มีโอกาสจะได้คู่นะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมไปแล้วดาวอังคารเนี่ยคือดาวคู่จะโคจรเข้าสู่เรือนอ่าลาภะจะทำให้เรามีโอกาสได้คู่ของคนรักนะครับสำหรับคนโสด ส่วนใครที่ไม่โสดก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความขัดแย้ง มีความทุกข์ใจ จะค่อยๆเคลียร์กันได้ หรือสามารถที่จะตกลงปรงใจกันในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วดาวอังคารเนี่ยจะได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเออดาวอังคารนั้นเป็น ยงยศด้วย มีโอกาสที่คู่ครองคนรักของคุณนั้นจะมีความมั่นคงมากขึ้นจากเป็นตำแหน่งนิดที่ว่าเขาอาจจะแบบมีปัญหา ตอนนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เขาจะมีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งชื่อเสียงที่ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมากขึ้น ดาวอังคารนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะนะครับ หมายความว่า เขาเนี่ยจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงได้อะไรที่ดีแล้ว หรือเขาจะได้ในเรื่องของเกณฑ์พิเศษนะครับ ก็คือตำแหน่งเขาเรียกว่าดาวอังคารนั้นมีตำแหน่งที่อยู่ในเรือนลาภะไง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปได้รับการยอมรับจากตัวเราเองด้วย เช่นกันเขาจะนำพาความสุขมาให้กับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่าเขาอาจจะมีชื่อเสียงอะไรที่ทำให้ตัวเราเองนั้นมีได้หน้าได้ตากับเขาด้วยเช่นกัน แล้วก็มีรักความรักความสุขความหวังที่มั่นคงและก็ดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ก็ พยายามปล่อยวางความรู้สึกเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ